อือฮึ
กินข้าว กินข้าวได้แล้วนี่ กินข้าว
เออเดี๋ยวตามไป
กินข้าวก่อน ต้องกินข้าว
อ่าโอ้ยไป
อืม เป็นพี่นะ
รู้แล้วนะห่วงตัวเองเถอะอืมนั่นไงพูดไม่ทำขาดคำเลยอืมเลอะเทอะหมดแล้วเนี่ยอืมฮะเดี๋ยวผมไปทำงานแล้วนะแล้วอย่านอนดึกล่ะจับได้ผมยึดหนังสือโป๊คืนนะ
แจ็คเดี๋ยวพี่ขออีก take หนึ่งนะครับ
ได้ครับท่อนเมื่อกี้เลยเนาะ
โอเค pre-hook เนาะ
โอเคงั้นผมเก็บอันเมื่อกี้ไว้ก่อนนะครับ
ได้เก็บไว้ก่อนครับ
พี่โน้ตพี่ตูนครับผมขออีกรอบหนึ่งนะครับท่อนเมื่อกี้
โอเคค่ะ
โอเคค่ะ
พร้อมนะครับ
ค่ะ
record ครับ
เหมือนกับฉันและเธอในตอนนี้ ที่หมดรักกันแล้วเราสองคนก็รู้ และไม่มีทางจะเป็นเหมือนเดิม เพราะความรักไม่ใช่เป็นแค่ตัวหนังสือ ความรักกับแก้วที่แตกก็ต่างกัน ความรักก็คือความรักเป็นเรื่องของหัวใจ เมื่อหมดรักก็ต้องต่าง ต้องแยกคนละทางที่ต้องไป
โอเค
ก็ถามพี่ โอเคไหมครับ
โอเคไหมครับพี่
โอเคครับ
ครับผม
ค่ะ งั้นวันนี้พอแค่นี้นะคะ
ได้ค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับคุณแม่พี่จินขอบคุณครับ
บาย
ทำอะไรอ่ะพี่จิน โอ้ โห บอกหลายทีแล้วใช่ไหมว่าไม่ต้องล้างของผมอะล้างของตัวเองก็พอ ไม่ต้องเลย นี่ นะ หืม
โอ้ย
นิ่ง
เออ ไอ้
ๆอ่า ทีหลังอย่าทำเข้าใจไหม
มันเป็นหน้าที่ กินเสร็จต้องล้างจาน
ผมหมายความว่าถ้าพี่จะล้างก็ล้างของพี่ไม่ต้องล้างของผม หรือถ้ามันแตกเนี่ย ก็ไม่ต้องเก็บเองเข้าใจไหมเดี๋ยวผมมาเก็บให้จะได้ไม่เจ็บตัว
แจ็คไม่รับโทรศัพท์
ก็งานมันไม่เสร็จอะ แล้วถ้าวันไหนผมกลับดึกเนี่ยเดี๋ยวจะโทรมาบอก พี่จะได้ไม่ต้องรอ โอเคไหม โอเคไหม
อืม เนาะ
พี่จินดูแลตัวเองเถอะ กินเยอะๆเดี๋ยวก็ต้องไปทำงานแล้ว
อืม
แล้วนี่อยู่ที่ทำงานกินข้าวบ้างหรือเปล่า ไม่ใช่ว่ารับลูกค้าจนไม่ได้กินข้าวกลางวันนะ
กินตรงเวลาเป๊ะ
เก่งมาก
ๆอืม ไออเมริกาโน่โอเค
อืม
อืม
ได้ไหม อืม
ป๊อป บายบาย
ได้ เฮ้ย โอ้ โอ้ สวัสดีครับ สวัสดีครับ
ขอบคุณค่ะ อืม มารับออเดอร์สิ
เอาอะไรครับ
เอาคาปูชิโน่ร้อนค่ะ
เหรอไก่ ว่า
กูจะบอกว่ากูไม่ได้รีบ แต่กูต้องทวง มึงจะต้องรีบ
เออ กูยังวนอยู่เลยว่ะ คิดไม่ออก ยังยากว่ะ
เดดไลน์นะมึง ลูกค้ารอ
เออเออเออ กูรู้ แต่มันคิดไม่ออกจริงว่ะ แต่งเพลงรักมันยากนะเว้ยมึง แค่นี้แหละ
แน่ไออเมริกาโน่โอเค
โอเค ขอบคุณครับ เฮ้ย เดี๋ยว เฮ้ย นี่ร่มเหรอพี่จิน ทำไมไม่กางร่ม เดี๋ยวก็ไม่สบายหรอกเนี่ย
คาปูชิโน่ร้อนครับ
อ่าป้าไม่ได้สั่งคาปูชิโน่ร้อนนะคะ ป้าสั่งเย็นนะคะ
คาปูร้อนทางนี้ค่ะ ไม่เป็นไรค่ะ นิ้วไปโดนอะไรมาเหรอคะ
หกล้ม
ต้องระวังมากๆนะคะ ช่วงนี้ฝนมันตกอ่ะ เดี๋ยวอันตรายค่ะ
จิน มาเอากาแฟให้ลูกค้า
อ๋อ ชื่อพี่จิน พรุ่งนี้มาใหม่จะได้เรียกชื่อถูก
ฝันไปหรือเปล่า จริงเหรอ
อืม ขอบคุณมากครับ
โม้หรือเปล่า
อืม เขาใจดี
<laughs> เอ้า เอ้า พี่จิน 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 ผมขอโทษ เปิดประตูมากินข้าวเร็ว จิน ได้ยินไหม ไม่รู้แล้วนะ ขอโทษแล้ว ไม่กินก็อย่ากิน แกไม่ยังงอนเป็นเด็กๆอีก
นิ้วไปโดนอะไรมาเหรอคะ ต้องระวังตัวด้วยนะคะ ช่วงนี้ฝนตกหนักอะเดี๋ยวมันอันตรายค่ะ
เอาแล้วเว้ยพี่กู ผู้หญิงคนนั้นเขาทำอะไรให้พี่ประทับใจเหรอ ชอบเขาตรงไหนหืมชอบเขาตรงไหน
เขาพูดไม่เป็นไร เขายิ้มให้
แค่นี้ก็ชอบเขาแล้วเหรอ
อืม
จริงดิ
พร้อม อเมริกาโน่โอเค
โอเค
สวัสดี
ครับ
สวัสดีครับ
ผมเป็นน้องชายพี่จินครับ ชื่อแจ็ค ขอบคุณนะครับที่จ้างงานพี่ชายผม
แฟร์ครับ
ขอบคุณครับ จะเป็นอะไรไหมครับ ถ้าผมจะขอเล่นกีตาร์นิดนึง
โอ้ยตามสบายเลยครับ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณสำหรับร่มนะคะพี่จิน
เอาอะไรครับ
คาปูชิโน่ร้อนค่ะพี่จิน
คาปูชิโน่ร้อน
มุกค่ะ นี่ชื่อมุก ไหนทวนสิคะ คา
คาปูชิโน่ร้อนมุก อืม อืม
พี่ชายผมก็ชอบคุณครับ
ชอบที่มุกใจดี
อยู่ตรงนี้ แค่เท่านี้ อาจไม่มีคำอะไรให้มากมาย ในบางครั้ง ใจวุ่นวาย
เอาอเมริกาโน่ร้อนค่ะ
แค่มีเธออยู่ข้างกายก็พอ ในรอยยิ้มแสนธรรมดา กลับกลายหายคลายน้ำตา วันที่ฝัน เป็นเพียงฝัน ฉันยังมีเธอเป็นลมหายใจ
ประมาณนี้ครับพี่เป็นยังไงบ้างครับ
ดีมากเลยครับเพราะมาก
ขอบคุณ
ใช่ค่ะเพลงติดหูเลย
โอ
เนาะ
้
นี่นี่ดีกว่าที่คิดอีกนะครับเนี่ย
ครับขอบคุณมากดีแต่ถ้าจะให้แก้อะไรตรงไหนบอกผมได้เลยนะครับ
ไม่ไม่มีแล้วครับดีแล้วครับผม
ค่ะ
โอเค
นี่ดีกว่าที่คิดอีกครับ
โอเคครับผมขอบคุณมากเลยครับขอบคุณมาก
ขอบคุณครับ
ค่ะ
ครับ
ครับถ้างั้นเดี๋ยวผมขอตัวก่อนนะครับ
ได้ครับผมเดี๋ยวผมทำ master แล้วส่งให้เลยครับ
ได้ครับผม
ครับ
โอเคค่ะ
ขอบคุณครับ
ครับผมขอบคุณครับเดินทางปลอดภัยครับพี่ครับ
ค่ะ
ในยามเช้า ที่อาบดวงใจ ด้วยไออุ่นอันบางเบาเปลี่ยนค่ำคืนอันเงียบเหงาให้สวยงามและฉันรักเธอที่เธอใจดีที่อยู่กับฉันตรงนี้ในตอนนี้ ไม่มีเหตุผล ไม่สนสิ่งใดแค่เพียงแบบนี้ก็พอใจ
เหรอครับ ครับผมแจ็คน้องชายพี่จินพูดอยู่ครับ ไม่ได้นะพี่ พี่จะให้พี่ชายผมพักงานแบบนี้ไม่ได้นะครับ ทำไมล่ะครับ พี่ผมไม่ได้ทำอะไรผิดสักหน่อย พี่เข้าใจอะไรผิดหรือเปล่าครับ
แต่สิ่งที่ต้องระวังที่สุด ในร้านแห่งนี้ไม่ใช่กฎระเบียบ แต่เป็นความรู้สึกที่อาจจะเกิดขึ้นจากความเข้าใจผิด ลูกค้าที่เดินเข้ามาที่ร้านแห่งนี้เขาไม่ได้คิดอะไรเกินเลย เพียงแต่เขาต้องการมาสั่งเครื่องดื่ม แล้วก็นั่งทำงาน และผมต้องการให้พื้นที่แห่งนี้เป็นพื้นที่แห่งความปลอดภัยของพี่จินของคุณอยู่แล้ว เรื่องที่เกิดขึ้นอาจจะเป็นเรื่องเล็กน้อย แต่ถ้าเราไม่รีบจัดการมันอาจจะสายเกินไป
แสดงว่าที่ผ่านมาพี่ชายผมเข้าใจผิดใช่ไหมครับ
อาจจะคิดอย่างนั้นก็ได้ แต่เขาไม่ผิดที่รู้สึก แต่เราต้องทำให้เขาเข้าใจโลกแห่งความเป็นจริงให้ได้
งั้นผมต้องเป็นคนอธิบายให้พี่จินเขาเข้าใจเรื่องคุณมุก ว่าเขาเข้าใจผิดใช่ไหมครับ
ใช่ครับ คุณน่าจะรู้ดีที่สุด เพราะคุณเป็นน้องชายของเขา คุณรู้ดีที่สุดว่าจะพูดยังไงให้เขาเข้าใจ และให้เขารับได้ เข้าใจนะว่ามันไม่ง่าย
มันไม่ง่ายหรอกครับพี่ เพราะบางทีเขาเชื่อในความรู้สึกของตัวเองมากกว่าความเป็นจริงด้วยซ้ำ
สุดท้ายแล้วเราก็ต้องพาเขามาสู่โลกแห่งความเป็นจริง ในแบบที่เขาปลอดภัย แล้วเขาก็ไม่ถูกทำร้าย ด้วยความหวังที่ไม่มีอยู่จริง
ผมต้องหาทางจัดการ
ใช่ครับ แต่ไม่ใช่แค่จัดการ คุณต้องอธิบายด้วยความรัก ไม่ใช่แค่เหตุผล
อเมริกาโน่โอเค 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 โอเค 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 โอเค
กลางวันจะกินอะไรดี กะเพราไก่ไข่ดาวไหม หรือข้าวผัดหมู
ข้าวผัดหมู ไม่เป็นไรนะ ไม่เป็นไร คนใจดี ใจดี คนใจดี ใจดี ไม่เป็นไร
ฉันก็รักเธอแค่เธอเท่านั้นเธอเป็นดังแสงตะวันในยามเช้า ที่อาบดวงใจ ด้วยไออุ่นอันบางเบาเปลี่ยนค่ำคืนนั้นเงียบเหง ให้สวยงาม และฉันรักเธอ
ไป
ที่เธอใจดีที่อยู่กับฉันตรงนี้ในตอนนี้ ไม่มีเหตุผล ไม่สนสิ่งใดแค่เพียงแบบนี้ก็พอใจ
คุณหมิวกินอะไรดีวันนี้
กาแฟ
เออเอาเหมือนเมื่อวานไหม
สั่งร้อนได้เย็นนะคะ
เอางั้นก็สั่งเย็นสิ
อ่ะเดี๋ยวเกิดได้เย็นมากอะ
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ร้านกาแฟสั่งอะไรไม่ได้อย่างนั้นครับ
อยู่ตรงนี้ แค่เท่านี้ อาจไม่มีคำอะไรให้มากมายในบางครั้ง ใจวุ่นวายแค่มีเธออยู่ข้างกายก็พอ ในรอยยิ้มแสนธรรมดา กลับกลายหายคลายน้ำตา วันที่ฝัน เป็นเพียงฝันฉันยังมีเธอเป็นลมหายใจ แม้ไม่เอ่ยคำใดไม่ต้องการอธิบายฉันก็เห็นและเข้าใจว่าเธอไม่เคยไปไหนและไม่ว่าโลกจะหมุนไปเท่าไร ฉันก็รักเธอแค่เธอเท่านั้นเธอเป็นดังแสงตะวันในยามเช้า ที่อาบดวงใจ ด้วยไออุ่นอันบางเบาเปลี่ยนค่ำคืนนั้นเงียบเหงาให้สวยงามและฉันรักเธอ ที่เธอใจดีที่อยู่กับฉันตรงนี้ในตอนนี้ ไม่มีเหตุผล ไม่สนสิ่งใดแค่เพียงแบบนี้ก็พอใจ ฉันรักเธอที่เธอใจดี ฉันก็รักเธอแค่เธอเท่านั้นเธอเป็นดังแสงตะวันในยามเช้า ที่อาบดวงใจ ด้วยไออุ่นอันบาง เบาเปลี่ยนค่ำคืนนั้นเงียบเหงาให้สวยงามและฉันรักเธอที่เธอใจดีที่อยู่กับฉันตรงนี้ในตอนนี้ไม่มีเหตุผลไม่สนสิ่งใดแค่เป็นแบบนี้ก็พอใจฉันรักเธอที่เธอใจดีที่อยู่กับฉันตรงนี้